ทริปถัดไปเราจะไปไหนกันดีนะ Let's see ชุมชนวังพลับจังหวัดเพชรบุรี
กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ภายใต้แนวความคิด อินท้องถิ่น In นวัตวิถี ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านวังพลับ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี กรมการพัฒนาชุมชนทำโปรแกรมการท่องเที่ยว ให้ทุกคนได้ลองใช้ชีวิตแบบ slow life สัมผัสได้ถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน โดยสามารถใช้เวลาได้กับที่นี่ สองวันหนึ่งคืน
เอ๊ะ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 ท่ามกลางความสวยงาม ใบหม่อนทัดหู ทำให้ Jopang Sim รู้สึกเป็นตัวเองอีกครั้ง
เป็นค่าหนอนหนอนใบหม่อน
ตอนนี้เราอยู่กันที่วังพับนะครับผม มันมีเมนู signature ด้วยนะ มาเร็วมาและนี่ก็คือ welcome drink กับ welcome snack ของเรานะครับผม อันนี้จะเป็น honey lemon นะครับผม สดชื่น น้ำผึ้งหวานหวานสดชื่นสดชื่น ส่วนอันนี้จะเป็นใบหม่อน แล้วก็ลูกหม่อนนะ ลูกหม่อนก็จะมีความแบบ plain plain แต่ว่าไม่ได้แบบจืดดี ตอนนี้เราอยู่ที่หอประวัติศาสตร์ของดอนขุนห้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
บ้านวังพลับชุมชนที่มีวิถีชีวิตประกอบอาชีพการเกษตรแบบพอเพียง ตามพระราชประสงค์ดอยขุนห้วย ด้วยพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ เก้า ที่ต้องการให้ประชาชนมีอาชีพ สามารถมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ด้วยการทำอาชีพเกษตร และมีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ชุมชนจึงได้นำผลผลิตทางการเกษตรจากหม่อนเป็นวัตถุดิบมาแปรรูปเป็นอาหาร เช่น ข้าวเกรียบใบหม่อน ชาใบหม่อน และนำใบหม่อนมาประกอบเป็นเมนู ซึ่งได้รับความนิยมรางวัลการันตีความอร่อยคือ เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือใบหม่อน
และตอนนี้เราก็มาเก็บใบหม่อนกันนะครับ ถามว่าในชีวิตนี้โจแปงเคยเก็บใบหม่อนไหม ทำสวนยังไม่เคยเลยครับ พี่เขาบอกนะครับว่าให้เก็บสูงๆนะครับผม เอ๊ะ อียา ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้โจแปงไปเก็บต้นนั้นนะครับผมคงจะต้องใช้บันไดนะครับผม เพราะว่าเป็นคนสูง
ซึ่งกิจกรรมที่จะได้ทำแน่นอนก็คือ เก็บใบหม่อน ทอผ้า ทำข้าวเกรียบจากหม่อน และโจแปงอ่ะได้ไปเก็บฝรั่งด้วยนะ
กิจกรรมต่อไปนะครับคือการทอดใบหม่อนแล้วก็มัลเบอร์รี่นะครับผมนี่อันนี้ถ้าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่สีเขียวคือใบหม่อน
ไม่อันนี้ยังไม่ได้ทอด
อันนี้ไม่ได้ทอดหรอ อันนี้คือยังไม่ได้ทอด อันนี้คือยังไม่ได้ทอดนะ ถ้าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ แต่ทอดเสร็จแล้วมันจะมาอยู่ในนี้ ก็เหมือนกับเอ่อ complimentary ที่เรากินตรงนั้น อยากทราบที่มาที่ไปอะครับผมของขนมอะครับผม
คือว่าอันนี้มันเป็นการต่อยอดมาจากกลุ่มแปรรูปของสับปะรดกวน สมัยก่อนเนี่ย องค์ราชินีของรัชกาลที่เก้าแกได้มาสนับสนุนให้กับคนในพื้นที่ปลูกมอนแล้วก็เลี้ยงไหม ใบมอนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยถ้ามาทำข้าวเกรียบน่าจะดีไหม ก็เลยลองทำแล้วก็เป็นอันนี้ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆเป็นมาเบอรี่แล้วก็มีเห็ดแล้วก็มีฟักทอง
อ๋อ แล้วก็ทำออกมาแล้วก็คืออร่อยใช่ไหมครับ
อร่อย
อ๋อ ก็คือ successful นะครับผม เป็นการลองที่ successful นะครับ เป็นการต่อยอด เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่าเนาะ นี่น้ำมันเตรียมแล้วน้ำมันร้อนแล้ว
ซึ่งเป็นเมนูอาหารที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนเอามาพัฒนาช่วยเหลือและสนับสนุนให้กับชุมชนบ้านวังพลับ
โอ้โห ตักไม่ทัน ตักไม่ทัน อ่า โอเคจะ อุ้ย พี่ก็เริ่มเวียนหัวแล้วนะ เฮ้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 โอเค พอแล้วครับ รู้สึกเก่งอ่ะ ทำอาหารเองอ่ะ ถึงแม้มันจะแค่ทอดก็ตามนะ และตอนนี้เรากำลังเดินไปเก็บฝรั่งกันนะครับ ฝรั่งแบบที่เป็นผลไม้อะนะครับ ไม่ใช่แบบฝรั่งนะครับ ฝรั่ง ดูซิว่าจะเก็บถึงหรือเปล่า เห็นพี่เขาบอกว่าต้องหาต้นต้นที่ไม่สูงมากเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนสูงเนาะ ก็ดูแบบ adventure adventure yeah adventure ดี โอ้โอ้โอ้ชูแปงรู้สึกได้ถึงความแบบธรรมชาติอะครับผมแบบได้แบบสูดอากาศธรรมชาติอีกครั้ง ตัดได้เจอแล้ว ผมขอตัดได้ไหมครับ ตัดจากก้านเลยใช่ไหมครับ
ตัดตัดขั้วมันมันจะมีขั้วอยู่
ตัดตัดขั้วมัน อ๋อ ตรงตรงนี้ลูกนี้ใช่ไหมครับ
อ่าได้ได้ทั้งสองลูกเลยเนี่ย
รันชารานี่คือฝรั่งที่เราตัดได้ แล้วเราจะไปผ่ากินกันนะครับผม และนี่ก็คือเมนูเซตอาหารที่เราได้มานะครับผม
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวใบหม่อนครับ อันนี้เป็นลวกจิ้ม อันนี้ดอนคอฟฟี่กรุบกรอบนะครับ ก็จะเป็นใบหม่อนทอดกับกากหมูนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เป็นสับปะรดลอยแก้ว ทานคู่กับน้ำชาใบหม่อนครับ
โอ้ทุกอย่างก็คือแบบใบหม่อนหมดเลย So good.
มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกับโจแปงที่ชุมชนวังพลับจังหวัดเพชรบุรี เดินทางไปไม่กี่ชั่วโมงจากกรุงเทพ อาหารอร่อย โดยเฉพาะที่ทำมาจากใบมอนหรือลูกมอน อร่อยมาก ใครสนใจพาตัวเองออกมาจากความวุ่นวาย และช่วยส่งเสริมการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีด้วยกันแบบโจแปง ไม่ลองมาไม่รู้นะทุกคนว่ามันอ่ะดีมาก
สำหรับใครที่สนใจจะมาท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถีบ้านวังพลับ สามารถติดต่อผู้ใหญ่บ้านได้เลย เบอร์ด้านบนนี้ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีได้ที่ YouTube นวัตวิถีหรือ Facebook OTOP นวัตวิถีนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจุแบงจะไปไหน รอติดตามกันนะทุกคน